คำเตือน เด็กและสตรีมีครรภ์รวมถึงคนชราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะเนื้อหาภายในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย
ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผมมิสเตอร์ซียูครับอยู่ในเกมโยกังนะ วันนี้เนื่องจากมีน้องเขาถามมาเกี่ยวกับระบบการผลิต มันเป็นเล่มหรือยังไงครับพี่ โดนคำถามนี้โดนสตันเลยเขาบอกว่าหาที่ เอ็น พี ซี มึงมาที่เท่าลูกคิดแล้วก็เข้าไปที่ตลาดเงินครับ โอเคมาถึงตลาดเงินแล้วนะฮะ ก็หนึ่งตัว หนึ่งตัวนี่เรียนได้หนึ่งทักษะแม่กูมาตรงเวลาเลยครับ แม่งกำลังสงครามพอดีนี่หว่า เนี่ย คือ โอเค อยู่กันเพียบ ตาลายตาลายครับหา เอ็น พี ซี ไม่เจอ เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวที่หนึ่งเจลิน เจลินนี้คือเรียนทักษะ เอ่อเครื่องป้องกันครับ พวกชุดอะไรประมาณนั้น โอเคนะ นี้ไปที่พ่อค้าโฮครับ พ่อค้าโฮนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยาระเบิดพลัง นะฮะ มาดู นะฮะ นี่ เรียนระเบิด เรียนทักษะยาระเบิดพลังครับ โอเคนะ แล้วก็อีกอันนะฮะ พ่อค้าเงินจาง เนี่ยเรียนทักษะ สร้างอาวุธโอเค เข้าใจนะครบแล้วนะสามอาชีพนะฮะ
ดูคลิปจบอย่าลืมกด Like หรือเม้นใต้คลิปนะฮะ แต่ถ้าชอบมากกดแชร์คลิปไปได้เลย แต่ถ้าหากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกด Subscribe หรือรับสมัครข้อมูลนะครับผม